ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า คุณเคยแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วสงสัยไหมครับ ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทั้งๆที่แสงจากดวงอาทิตย์จริง ๆ แล้วไม่มีสีเลยนะ มันเป็นแสงสีขาว แสงสีขาวที่เรามองเห็นไม่ได้มีแค่สีเดียว แต่เกิดจากการรวมตัวของหลาย ๆ สีเข้าด้วยกัน ตั้งแต่สีม่วง น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม ไปจนถึงสีแดง ถ้าเคยเห็นรุ้งกินน้ำ คุณก็น่าจะพอนึกออกว่าแสงหนึ่งเส้นสามารถแยกออกมาเป็นหลายสีได้ แล้วอะไรทำให้ฟ้าเป็นฟ้า คำตอบคือ การกระเจิงของแสงในบรรยากาศ หรือที่เรียกว่า Rayleigh Scattering อธิบายง่ายๆ ก็คือ เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศโลก มันจะต้องเจอกับโมเลกุลของก๊าซ เช่นไนโตรเจนและออกซิเจน ผลก็คือ แสงจะถูกกระเจิง หรือกระจายตัวออกไปในทิศทางต่างๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แสงแต่ละสีมีความยาวคลื่นไม่เท่ากัน สีแดงความยาวคลื่นยาวที่สุด สีม่วงกับสีน้ำเงิน ความยาวคลื่นสั้นที่สุด แสงที่มีความยาวคลื่นสั้น จะถูกกระเจิงมากกว่า และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินฟ้า ทีนี้บางคนอาจสงสัยว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมท้องฟ้าไม่เป็นสีม่วงแทนล่ะ เพราะความยาวคลื่นของสีม่วงสั้นกว่าสีน้ำเงินอีก คำตอบคือ ดวงตาของมนุษย์เรามีเซลล์รับแสงที่ไม่ไวต่อสีม่วงเท่าสีน้ำเงิน ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่เลยกลายเป็นสีฟ้านั่นเอง แล้วทำไมตอนพระอาทิตย์ตก ฟ้าถึงกลายเป็นสีอมส้มแดง คำตอบก็คือ ตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ขอบฟ้า แสงต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศยาวกว่าปกติ ทำให้แสงสีน้ำเงินถูกกระเจิงจนหมด เหลือแต่แสงสีแดงกับสีอมมาถึงตาเรา นั่นคือเหตุผลที่เรามักได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ เป็นสีอมส้มแดงนั่นเอง และถ้าเราไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น ภาพที่เห็นก็จะไม่เหมือนกัน เช่น บนดาวอังคาร ท้องฟ้าไม่ได้เป็นสีฟ้า แต่จะออกเป็นสีส้มอมชมพู เนื่องจากชั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กที่กระเจิงแสงต่างออกไป สรุปง่ายๆ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เพราะแสงสีน้ำเงินถูกกระเจิงมากกว่าสีอื่น พระอาทิตย์ตกเป็นสีส้มแดง เพราะแสงสั้นถูกกลืนหายไปหมด และถ้าเราเปลี่ยนดาว สีของท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย โลกของเรายังมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆที่น่าทึ่งอีกมากมายเลยครับ ถ้าอยากฟังเรื่องรอบโลกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดความรู้สนุกๆตอนต่อไปนะครับ